สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ4สุดยอดอาหารช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนครับคอมเมนต์แล้วก็พิมพ์เข้ามาถามกันเยอะมากเลยนะครับว่าเอ๊ะมันมีอาหารอะไรบ้างที่สามารถบำรุงไตทำให้ไตของเราแข็งแรงนะครับแล้วก็ช่วยชะลอไตเสื่อมไม่ต้องฟอกไตนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำครับสุดยอดอาหารนะครับ4ชนิดนี้นะครับแนะนำว่าให้ไปรับประทานกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นโรคไตก็ทานได้หรือว่าคนที่กำลังแข็งแรงอยู่ต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตในอนาคตเนี่ยก็สามารถนำไปรับประทานได้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าไอ้4อาหารเนี้ยมีอะไรกันบ้างครับ อาหารชนิดที่1น้ำเปล่านะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยครับการดื่มน้ำนะครับในปริมาณที่เหมาะสมนะครับจะช่วยบำรุงไตให้แข็งแรงแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้ครับโดยปกติแล้วร่างกายของเราครับจะมีการเสียน้ำนะครับไปทางปัสสาวะทางเหงื่อการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยไม่ดื่มน้ำเข้าไปครับก็จะทำให้ไตเนี่ยขาดน้ำได้เพราะไตขาดน้ำจะทำให้ไตวายแล้วก็ไตเสื่อมได้นั่นเองครับดังนั้นการดื่มน้ำเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับทุกคนนะครับโดยปกติแนะนำครับให้ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละประมาณ2ลิตรขึ้นไปนะครับหรือว่า 7-8 แก้วนะครับก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นแล้วก็ช่วยบำรุงไตได้แต่สำหรับบางคนครับที่มีเหงื่อออกเยอะๆนะครับออกกำลังกายเยอะๆแล้วเหงื่อออกเสียน้ำหรือว่ามีอาการท้องเสียนะครับเสียน้ำไปกับการที่เราถ่ายอุจจาระเนี่ยก็แนะนำว่าควรที่จะดื่มน้ำให้มากขึ้นกว่าเดิมครับเพื่อเป็นการชดเชยน้ำที่เสียไปครับดังนั้นอย่าละเลยนะครับการดื่มน้ำจะช่วยบำรุงไตให้แข็งแรงได้ครับอาหารชนิดที่2เนื้อปลานะครับเนื้อปลาเป็นโปรตีนชั้นดีครับมีไขมันที่ต่ำมากๆนะครับเหมาะกับทุกคนนะครับควรที่จะรับประทานเลยนะครับตัวเนื้อปลาเนี่ยครับมีไขมันต่ำเมื่อเทียบกับพวกเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยไขมันก็จะไม่ไปสะสมในเส้นเลือดครับทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราต่ำก็จะเป็นการบำรุงไตไม่ให้ไตวายในอนาคตได้นะครับนอกจากนี้ครับพวกเนื้อปลาทะเลนะครับก็จะมีกรดไขมันจำเป็นตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโอเมก้า3ครับโอเมก้า3จะไปช่วยลดไขมันในเลือดลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนะครับทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยดีขึ้นอีกด้วยครับดังนั้นแนะนำครับว่าใน1อาทิตย์นะครับควรหาเนื้อปลามารับประทานนะครับอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 2-3 มื้อขึ้นไปครับก็จะเป็นการช่วยบำรุงไตให้ไตของเราแข็งแรงครับ อาหารชนิดที่ 3 ผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาวเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ มากมายครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนะครับผักกาดขาวเนี่ยมีโพแทสเซียมต่ำนะครับ คนที่เป็นโรคไตสามารถรับประทานได้ครับ แล้วก็ผักกาดเนี่ยนะครับมีพลังงานต่ำนะครับ การที่เราบริโภคผักเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยลดไขมันลดความดัน แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย เป็นการช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมได้ครับอาหารชนิดที่ 4 อาหารรสจืดนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตหรือว่าคนที่กำลังแข็งแรงอยู่ป้องกันไม่ให้ไตวายไตเสื่อมในอนาคตควรบริโภคอาหารที่ไม่เค็มจนเกินไปนะครับ หลีกเลี่ยงเลยครับพวกอาหารที่เค็มจัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำพริกแกงต่างๆนะครับหรือว่าพวกอาหารแปรรูปนะครับไส้กรอกหมูแฮมนะฮะเบคอนหมูยอแหนมอะไรต่างๆหรือว่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารหมักดองต่างๆพวกนี้เนี่ยโอ้โหเกลือมากนะครับการที่เราบริโภคเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ความดันโลหิตสูงแล้วก็เพิ่มการทำงานของไตอีกด้วยครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าควรที่จะบริโภคอาหารที่จืดมากขึ้นครับก็จะช่วยบำรุงไตให้แข็งแรงครับและนี่คือ 4 อาหารนะครับที่ช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปเอาไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอาหารชนิดที่ 1 น้ำเปล่าอาหารชนิดที่ 2 เนื้อปลาอาหารชนิดที่ 3 ผักกาดขาวและอาหารชนิดที่ 4 คืออาหารรสจืดนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับรับรองเลยครับว่าไตของคุณเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้ไม่ต้องฟอกไตในอนาคตครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยหรือว่าคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆเลยครับอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย